สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับหูฟังตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากจากแบรนด์ Rode นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟัง Professional ใช้งานในสตูดิโอได้ครับ เหมาะกับ Content Creator นักดนตรีหรือว่า Sound Engineer เนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะครับ กับเจ้า เอ็น ที เอช ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ราคาดีมากๆประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่ง Rode เขาก็มาเติมเต็ม line up ของเขาเนี่ยแหละครับ หลังจาก Over Ear เขาทำได้ดีมากๆ อันนี้จะมาเป็นแบบไซส์กระทัดรัดมากขึ้นแล้วก็ราคาดีมากๆนะครับ ซึ่งข้อดีของหูฟัง On Ear นะครับ เล่าให้ฟังก่อนว่าเออถ้าใครไม่เคยใช้อาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ จริงๆ On Ear เนี่ยข้อดีมันเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าใส่สบายน้ำหนักเบากว่า พกพาไปไหนได้สะดวกมากกว่าด้วย เหมาะสำหรับคนที่เออใช้งานแล้วก็ชอบถอดเข้าถอดออก อันนี้จะสะดวกมากกว่าเยอะเลยนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของตัวนี้กันเลยนะครับ เอ็น ที เอช ห้าสิบ ก็เป็นตัวใหม่แกะกล่องเลยนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ ซึ่งจุดเด่นของเขาบอกมาตั้งแต่ข้างๆกล่องเลย แนวเสียงเนี่ยแม่นยำ แล้วก็ได้ Superior Noise Isolation ก็คือตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ แต่ว่าเป็นระบบ Passive นะครับ ไม่ได้ใช้เป็นวงจรไฟฟ้า แล้วก็จะมี Dual Side Cable Attachment ก็คือเราสามารถเสียบได้สองฝั่งเลย แล้วก็มีตรงนี้ครับจุดเด่นของเขาเลย เขาบอกว่าทั้งดีไซน์แล้วก็ผลิตในประเทศออสเตรเลีย ทีนี้มาดูดีไซน์ของตัวนี้เลยนะครับ แกะออกมาแล้ว ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างเล็กเลยนะครับ เป็นหูฟังที่พกพาได้ง่ายแน่นอน สัมผัสแรกที่จับเลยนะครับ ก็คือมีความเบามากๆ วัสดุจะเป็นพลาสติก เกือบๆทั้งหมดเลยนะครับ ยืดหยุ่นได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ หักได้กว้างมาก ไม่ต้องกลัวหัก ปรับระดับได้ ปรับได้ค่อนข้างยืดหยุ่นเลย แล้วก็จะมีโฟมนะครับ ตรงตัว ear cup ตรงนี้นะครับ สองที่ แล้วก็ตรงตัว headband ไว้คาดหัวนะครับ ซึ่งตัว headband เนี่ยเขาจะเว้นเป็นร่องๆไว้ให้เราใส่สบายกระชับหัวเรามากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวดีไซน์ของเขานะครับ เขาก็จะบอกไว้เลยนะว่าอันไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวา ดูง่ายๆฝั่งขวาเขาจะทำเป็นสีแดงไว้ให้นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นสีดำนะครับ เป็นตัว L จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ จะมีตุ่มๆด้วยเผื่อเราแบบเออไม่อยากมองนะครับ ถ้าด้านขวาเนี่ยเขาจะมาให้สี่ตุ่มนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะให้มาสามปุ่มตรงนี้ มันก็สะดวกดีเวลาเราใช้งานใช่ไหมครับ เวลาเราดูด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาเราแค่ จับดูนะถ้ามีสี่ปุ่มตรงนี้อะด้านขวามีสามปุ่มตรงนี้ด้านซ้ายก็ได้ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคิดมาละเอียดพอสมควรเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงตัวหูฟังตรงนี้เขามีการสลัก serial number ไว้ด้วยนะครับ ก็จะบอกว่า made in Australia เลยนะครับ ก็มั่นใจได้แน่นอนนะครับ ส่วนสิ่งที่ชอบเลยนะครับก็คือตัวขั้วหูฟังเนี่ยเราสามารถต่อได้สองข้างเลยนะครับเขาให้มาทางซ้ายทางขวาอยู่ที่เราถนัดด้านไหนแล้วก็เสียบด้านนั้นได้เลยนะครับ ทึบหมุนเข้าไป ทีนี้มาดูตัวสายของเขานะครับความยาวของเขา หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นสายขดก็สามารถยืดได้อีกนะครับ ยืดได้ยาวมากซึ่งข้อดีของสายแบบนี้เวลาทำงานในสตูดิโอใช่ไหมครับเราก็จะเดินไปเดินมาหรือว่าลุกไปไหนมาไหนแบบเออบางทีไม่รู้ตัวป้องกันสายกระชากได้และอย่างหนึ่งที่เขาคิดมาดีมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของเป็นตัวสีที่จะแปะไว้ที่สายนะครับถ้าสมมุติเราไปเล่น live session ใช่ไหมครับเรามีสัก สี่ห้า ตัวอย่างเงี้ยทีนี้เราก็จะเสียบสายไม่ถูกแล้ว ตัวสีเนี่ยก็จะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยเขาทำมาเป็นแบบระดับ professional แล้วก็เข้าใจคนทำงานในสตูดิโอโดยเฉพาะเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูด้านเสียงของเจ้าตัวนี้เลยนะครับเขาใช้ Dynamic Driver ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับก็ตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 5 Hz ไปจนถึง สามหมื่นห้าพัน Hz ถือว่าตอบสนองได้กว้างมากๆนะครับแล้วก็จะมี Impedance นะครับอยู่ที่ สามสิบสอง Ω ความดังสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เดซิเบล SPL เลยนะครับก็ถือว่าเป็นหูฟังที่เรียบง่ายไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องเสียงนี่แหละว่าตัวนี้จะทำได้ดีใช้ทำงานจริงได้ มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ
Echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo.
Stop trying to change who you are, honey. You're fine, fine. All mothers are queens, all women with dreams. Tonight the world is ours.
探すほど見失い溶けてく夜明けにこれが最後の願いね。嘘でもいいからみんな。
Oh, so it don't belong here, and you promised you'd be around when the world crashes down. You said we're gonna be alone here, but tell me it was just a bad dream when the world crashes down.
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงของ เอ็น ที เอช ห้าสิบ โทนโดยรวมเนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆครับ แต่ว่าไม่ได้มีความแฟลตแบบแฟลตจ๋าขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้ยังได้เนื้อเบสที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งก็เข้าใจว่าเขาเอามาทำตอบโจทย์พวกสาย ดีเจ หรือว่าสายแบบคนทำงานด้วยนะครับ เออ แล้วก็ให้เบสมาเป็นเบสที่ลงได้ค่อนข้างลึก แล้วก็เป็นเบสที่กระชับเก็บตัวเร็ว ก็เป็นเบสสไตล์แบบมอนิเตอร์เลยนะครับ ส่วนย่านกลางแหลมก็ให้มาค่อนข้างเคลียร์นะครับ เนื้อเสียงมีความพุ่งแต่ว่าไม่ได้พุ่งแบบพุ่งสุดมาก แล้วก็สิ่งที่ชอบของตัวนี้เลยก็คือเรื่องของ Sound Stage Sound Stage ตัวนี้ให้มาค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับ ซ้ายเป็นซ้ายขวาเป็นขวา แล้วก็จะมีแบบระยิบระยับระหว่างทางค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ โทนโดยรวมส่วนตัวชอบเลยนะครับ ชอบโทนอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเบส เพิ่มขึ้นมาให้นิดนึง เพราะว่าหูฟังสตูดิโอจ๋าๆเนี่ยก็เบสจะค่อนข้างแห้งมาก แต่เบสตัวเนี้ยไม่แห้งนะครับ ทำให้เราเอาไปฟังเพลงอื่นๆได้ค่อนข้างดีนะ ฟัง อี ดี เอ็ม เนี่ยถือว่าเอาอยู่สบายรอดครับ สาย ดี เจ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะสรุปจบกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเจ้า Rode เอ็น ที เอช ห้าสิบ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ เป็นหูฟัง On-Ear ตัวแรกของทางแบรนด์ด้วย ใช้งานในสตูดิโอนะครับ เป็น Sound Engineer ไปใช้ Mixing ต่างๆเนี่ยได้เลย และอย่างหนึ่งก็คือเอาไปใช้แบบงาน production อันนี้ก็ดีมากๆนะ แบบพวกตากล้องเนี่ยพกหูฟังตัวนี้ไปครับ มันสามารถตัดเสียงรบกวนได้ แล้วก็สามารถมอนิเตอร์เสียงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เอาไปถ่ายงานข้างนอกก็เหมาะมากๆเหมือนกันนะครับ ส่วนดนตรีสดนะครับ สามารถเอาไปใช้งานในสตูได้เลย ไปใส่ทำ live session ให้นักดนตรีฟังเงี้ย เพราะว่าเขาให้แบบตัว Color ไอ ดี ที่เป็นแบบหมุดสีอย่างเงี้ย เออเอาไปทำงานตอบโจทย์เลยนะครับ แต่ก็แน่นอนครับหูฟัง on ear ก็เป็นทางเลือกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ใช้ทำงานจริงๆ ก็จะใช้พวก over ear ซะมากกว่า แล้วก็ชอบ over ear ซะมากกว่าด้วยนะครับ ถ้าใครชอบแบบนั้นก็อาจจะต้องไปลอง เอ็น ที เอช หนึ่งร้อย ครับ โทนเสียงประมาณนี้เลย วัสดุจะดูพรีเมียมมากกว่าด้วยนะครับ ส่วนตัวคิดว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ทำมาเป็นทางเลือกให้แบบเออคนที่อยากจะใช้หูฟังตัวเล็กหน่อยนะครับ ใช้ง่ายหน่อยราคาเข้าถึงง่ายกว่า ก็ตัวนี้แหละตอบโจทย์มากๆนะครับ ส่วนข้อสังเกตนะครับจากที่ลองก็จะมีเล็กน้อยนะครับ เรื่องของวัสดุเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดูพรีเมียมมาก อาจจะเป็นด้วยเขาไปเน้นเรื่องเสียงเป็นหลักซะมากกว่านะ แล้วก็เรื่องการสวมใส่อะไรเงี้ยครับ พวกโฟมเงี้ยส่วนตัวคิดว่ามันก็เออแอบบางไปนิดนึง ใส่นานๆก็อาจจะมีอาการล้าหูได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ติดอะไรนะครับ มีอีกหนึ่งข้อดีที่ลืมบอกไปเลยก็คือตัวนี้ชิ้นส่วนทุกชิ้นสามารถถอดออกมาได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่า Rode เนี่ยเขาให้เป็น lifetime warranty เลยนะครับ ก็คือซื้อทีเดียวเราสามารถประกันได้ตลอดชีวิตเลย สติกเกอร์เนี่ยเขาแปะมาเลย lifetime warranty ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบ gadget ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ